สวัสดีค่ะ มาพบกับเปรี้ยวในช่องโชกุนโชกินมื้อนี้เปรี้ยวได้นี่พี่น้อง ผัดพริกเผากุ้ง กินข้าว มีผักสดนำ ใส่มือเด้อจ้ะ แซ่บคัก แซ่บหรือหิว บ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ใส่น้ำอันนี้หลายโพด พริกหลายโพด แชะจักหน่อย จ้า อิ่มแล้วจ้ะ มื้อนี้เปรี้ยวก็ได้นี่นะจ๊ะ กุ้งผัดพริกเผา กินกับผักสด แซ่บๆ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปมื้อนี้เด้อค่ะ คันมักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจเปรี้ยวหน่อยเด้อค่ะ